เชคนามารูปอันคัดคีบอกว่ามันฮัยยาตออามันลิอัจลิกิรออะติเมาลิดินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครที่มีส่วนรวมในการจัดเตรียมอาหารเพื่อการอ่านประวัติศาสตร์ของท่านนบีนี่เมาลิดนบีนี่ฮัยยาตออามัน ข้าวในกระบวนการจัดเตรียมอาหารนี่เออหมดไปดองอะ ไม่ว่าจะกูดเปล่านาหลางโมเหลียวเตะเลย อยู่ในการจัดเตรียมอาหารวาจามาอาอิควานันและการรวบรวมพี่น้อง เชิญให้มา อันนี้นี่โบไปหาใบโบไปแจกหนังสือโบที่บอกนี่ก็หานจามาอาอิควานันว่าเอากอดาซิโรจัลเลจุดตะเกียงด้วย อ่านี่ตะเกียงหมดแล้วนะนี่ก็เปิดไฟนี่แหละอ่าโบที่เสียข่าวไฟเยอะโบที่ว่าว่ากับไฟกันแล้วแต่ วาลาบีซายาดีดันและเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่ไม่นะต่อรือไปดองมอลิดนะวันจันทร์ห้าเสื้อช่วยช่วยสักอีกนะตัวไหนแต่ว่าใช้งานมัสยิดไล่คนเลยซะก็ก่อนเลยก็เคว้นไว้ก่อนอืมให้เกียรติในมอลิดนบี และกาวาตาบัครอวาตาอัตตรอ ชายน้ำหอมเนี่ยชายน้ำหอมบางคนชายถูกหอมบางคนชายอะไรก็ได้ของหอมเนี่ยก็จะจุดฟุ้งตามมัสยิดเพราะของหอมเป็นสิ่งที่มาลาอิกัตรักนะของหอมเป็นสิ่งที่นบีรักนะหรือชายน้ำหอมนะก็แล้วแต่นั่นในเวลาก็ศอลาวัตฉีดน้ำหอมจริงๆฉีดได้ตั้งแต่ไม่ศอลาวัตนี่ก็ได้พี่น้องนะพออยู่ในพิธีการทั้งหมดนี้ที่ทำพี่น้องตะซีมันลิเมาลิดินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อตะซีมให้ความสำคัญเนาะให้ความยิ่งใหญ่ให้ความสำคัญกับเนี่ยการประสูติของท่านนบีที่มาเป็นรอซูลเชคมารูฟอันคัดคีบอกว่าฮาชารอฮุลลอฮุยอมัลกิยามะ มาอัลฟิรกอตินอูลาคนนี้ต่อวันกิยามะฮ์พี่น้องอัลลอฮ์จะให้เขาได้อยู่รวมกับชุดเรกๆจากเล่าบรรดาโบนบีนบี วะกานาฟีอะลาอิลลียีนนะและจะได้เข้าสวรรค์ชั้นอิลลียีน นะเนี่ยเพราะฉะนั้น เราอย่าพลาดโอกาสพี่น้องเนาะนะอย่าพลาดโอกาสข้ออย่างเดียวพวกเราส่วนมากโดยเฉพาะผู้หญิงเรานี้ต้องแต่งความอิคลาสบางคนไปโชว์ไปเนียดไปอวดกันตีตังเมาลิดนาจาดเมาโลดของจันได้ว่าของคนนูนน้อยเท่าที่ได้ <laughs> เด็ดหลาบางทีนะอืมจานนี่ต้มโดกไอ้นมเกลงเก่งเก่งเก่งสมเป่าว่าบงอ่ะเปล่าเนี่ย มันไปเสียได้ตรงนั้นเลยนะไปเสียที่ไม่อิคลาสมังไม่ได้ป่าไม้ที่ตาซีมนบีจริงๆมันจะไปคาดเสียตรงนั้นเนาะก็ต้องเตงพี่น้องเนาะให้อิคลาสจริงๆเนี่ยผมเคยลาวเร็วนี้ลาวลาวก็เป็นเรื่องจริงแต่บันผมดูมาจากที่นี่ อ่าก็ทำจาดไอ้ที่นี่ก็ทำร่วมก็ทำต่างคนต่างทำบางที ต่างคนต่างทำกันมาเออ อ่าบางมัสยิดเขาเมาก็ทำให้เหมือนกันหมด แต่แต่บางแห่งคือต่างคนต่างทำกัน ของคนนั้นทั้งเท่าดีพี่น้องนี่เติบนะใส่ของคือเต็มหน่วยใหญ่ เนาะใส่เบียร์ยี่สิบบาท อ่าปกติ พอแกเสร็จแล้วปั๊บก็ถึงหนังหน้าบ้าน ไอ้โนมาหิวลูกตังไม่เท่านี้ได้ <laughs> กลิ้งกลิ้งไปมัสยิด ไอ้นี่ก็เริ่มบรรเลงไปน้องอ่ะอืมไม่ใช่อะไรนินทานี่อืม โจมเลยแต่ไม่สมกับอย่างเบียร์อ่าเนี่ยเลย ไอ้เรานี่มาเบียร์เราทำด้วยเท่านี้อืมด้วยใหญ่พี่น้อง ซึ่งไอ้นู่นนี่คนยังเบียร์พี่น้องอ่ะด้วยเท่านี้ได้ลูกตั้งแดงแดงเอียดไหมเนี่ยด้วยเท่านี้อืมด้วยแต่อีดนี่ มาเนี่ย ใส่ของเต็มผลสุดท้ายพี่น้องนะกรรมการมัสยิดก็ต้องเช็คก่อนแล้วเนาะอ่าพอมาตั้ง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 ปั๊บนี่ก็ต้องเปิดคว้าเล่ก่อนเลยเออว่าเคยมันใส่อะไร อ่าอย่าที่ใส่เปลกๆกันเสียคนเหมือนกันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องได้ไปเดี๋ยวนี้ก็เออไม่รู้ได้ไรไปพอไปเปิดเล่นั้นพี่น้อง ไอ้หน่วยที่เอียดเท่านี้เลยมันใส่เบียร์ไว้ห้าร้อยแต่หน่วยเท่านี้นั้นยี่สิบบาทดอกนั้นพี่น้องอ่าเลยจ้ะ เห็นไหมซึ่งเพราะฉะนั้นเราไปว่าเอ้ยเขานั้นจัดนะมันรวยมันไม่สมเหตุเดียวนะมันทำหน่วยถ้าอีดได้วะอ่าแต่ไม่รู้เสียพี่น้องมันใช้ใบห้าร้อยไว้ข้างในของมัน อ่าเนี่ยซึ่งเพราะฉะนั้นเราอย่าไปนินทาเราอย่าไปว่าเราอย่าไปไรเนาะไอ้นั่นเรื่องของเขา แต่ถ้าตัวมัมกรรมการมัสยิดมองว่าอีเพื่อความสวยงามนะก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องว่าทั้งพอเล่ได้เลยฮะเท่าๆนี้ก็ว่ากันไป แต่นี่มานี่ไม่ใช่เกี่ยวผู้บริหารอะไรนี่นะนางว่านอกชานคนเดียวนี่ <laughs> เห็นไอ้โนตื้อก็ เออเอาเลย ซึ่งผลสุดท้ายพี่น้องทำโมลิดที่หนึ่งที่เราทำทั้งมาเท่านี้ทำมาได้ได้มันหมดซะแต่ไม่ลืม อันยันเนาะพี่น้อง <laughs> เลยก็หิวทั้งมาเนาะอ่าหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง ทำโดยความอิคลาสเนาะนะเราบอกและเราชวนเราบอกเพื่อนเออพันนันพันโนพันนี่นั่นคือหน้าที่เรานะเขาอีทำมาเท่าใดอะไรพันพลือกะ ผลได้รับก็คือลบมาสู่คนที่ทำนั่นแหละเนาะนะคนที่ทำ